มาเก็บเห็ดกันวันนี้ เห็ดที่ยายเพาะเอง มันออกละ มันบานละ แต่มันบานไม่พร้อมกัน นี่ เห็นไหม มาดูกัน นี่ไง เย่ เย่ ออกแล้วนะ โน่น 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 นี่ แล้วก็สวยดี สมบูรณ์ระดับหนึ่ง <laughs> ยายไม่รู้ว่ามัน 100% ไม่น่าจะ 100% นะ เพราะทำเองไง ไม่รู้ว่าไอ้คำว่า 100% นี่จะขนาดไหน อันนี้มันเป็นเห็ดนางรมเทา ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่เลย พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้หมด ไม่ก็ตอนเย็นๆ นี่ไง เห็นไหม นี่ไงทุกคน นี่ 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 <laughs> ดีใจ ทำเองแล้วมันประสบผลสำเร็จ นี่ ตอนทำก็ก้อนฟางมันก็อ้อ แต่มันไม่ได้อ้อเยอะเหมือนพวกนี้ไง โอ้ย ไฟมันดับ อ๋อ เห็นไหม นี่ไง ดู นี่ ใครสนใจมาดูได้นะ ใครอยากเอาไปทำเอง ยายก็พอจะบอกได้ งูงูปลาปลา เอาว่าทำกินแล้วกัน ถ้าถึงขนาดทำก้อนขายนี่ ฝีมือของไม่ถึงยาย เนี่ย ถ้าเราทำก้อนเอง เราขายสักหน้านึงเราก็ได้ทุนคืนแล้วละ เนี่ย สักช่อ สักออสักทีอะ <laughs> แต่ถ้าซื้อได้สัก เราควรจะได้กำไรค่าน้ำค่าไฟ นี่มันออกแล้วทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ย บางอันนี้น่าจะไม่ได้เอา ไม่ได้ อันนี้ดอกมันจะบาง เพราะยายไม่ได้ อันนี้แน่เลย จุกมันไม่ได้แกะจุก เพราะว่ามันดันดอกออกมาก่อนก็เลยยังไม่ทอดเดี๋ยววันนี้พอแกะแล้วยายก็ต้องมาแต่งหน้ามันเนี่ยให้หน้ามัน ขาวๆสวยๆแล้วเนี่ย ให้หน้าข้างในมันสะอาดสะอาด เห็ดนางรมเทาของคุณยาย ที่ทำเองกับมือตั้งแต่เริ่มต้น โอเค มันได้ผล เห็นไหม ถ้าอ้อวันนี้ทุกวันก็ดีนะเพลินเลยแหละ เดี๋ยววันนี้ยายก็จะทำก้อนอีก ทำให้มันได้ทุกวัน วันหนึ่งก็50-60 ก้อน วันละ100 ก้อน ยอดเฉือหนึ่ง หนึ่ง เทยังได้สัก200 ก้อน สวยสวย สวยจ้า โอเคเดี๋ยวยายแกะเป็ดก่อน ยายต้องไปส่งเขาตอนเช้า